เดี๋ยวช่วงนี้ฮะเรา สลับนะฮะไปสนทนา ถึงทิศทางของภาพรวมตลาดหุ้นไทยนะฮะสำหรับวันนี้ที่เป็นวันทำการสุดท้ายของรอบสัปดาห์
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้านะด้วยการประเมิน
อืม
สถานการณ์ของบ้านเมืองว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้แล้วตลาดหุ้นจะตอบรับอะไรกันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยากรรมการบริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณกัณฑราครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุภชัย คุณบุรพาครับ ท่านผู้ท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เชื่อว่าเมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยก็คงจะอดตาหลับขับตานอนติดตามดูความเคลื่อนไหวของดร.ทักษิณชินวัตรที่ก็มีรายงานสรุปว่าได้เดินทางออกนอกประเทศไทยไปนั้นเนี่ยนะฮะก็ดูมันก็คงมีเรื่องต้องมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดกันหลายเรื่องแหละแล้วก็ขณะนี้การประชุมสภาก็เอ่อเรียกว่าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็มีเค้าลางว่าอาจจะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในบางส่วนตรงนี้เนี่ยเอาตลาดหุ้นก่อนตลาดหุ้นจะตอบรับกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เช่นไร
ครับ จากการเมื่อวานเมื่อคืนติดตามดูย้อนไปเมื่อคืนที่ติดตามดูหงุดหงิดนิดหน่อย บางช่วงสัญญาณหาย นะครับ
<laughs>
เออ
ครับ
หาเครื่องบินท่านไม่เจอตอนท่านบินอยู่ในมหาสมุทรได้หงุดหงิดหาไม่เจอเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าต้องล้ำจริงๆนะครับ
เออ ครับ
เราเราเราไม่ได้ฟังข่าวจากคือตามข่าวจากสำนักข่าวอย่างเดียว เราตามแอปเลยโอ้โห
อืม
<laughs> ครับอืม
ตอนนี้มันตามจริงๆ ต้องตามไม่ทันจริงๆนะครับนะนอกเรื่องไปนะครับ ก็กลับมาที่ตลาดหุ้นต้องต้องเรียนทั้งทั้งสองท่านอย่างนี้ครับดัชนีหุ้นเนี่ยตอนนี้กระพริบบวกอยู่
อืม
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรก็ตาม คือผมเองก็ต้องบอกว่าโชคดีนะครับ ที่ได้มาเป็นนักวิเคราะห์หุ้น ถ้าเป็นวิเคราะห์การเมืองนี่สงสัยแย่ไปนานแล้ว ตกงานไปนานแล้ว
ครับ
นะครับ มันมันวิเคราะห์ยากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ผมเลยจะบอกภาพใหญ่ดีกว่าว่าทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันกำลังจะมุ่งไปสู่ของการมีรัฐบาลเพื่อเลือกตั้งใหม่
ครับ
อืมอืม
นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังกลับไปสู่โหมดที่เข้าสู่การเลือกตั้ง
อืม
อืม
ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องดีกับตลาดหุ้นนะครับ หนึ่ง เป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน สอง เดี๋ยวมันจะมีนโยบาย มันจะมีหลักการ มันจะมีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรฮะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจประชาชนออกหาเสียงนะครับ หุ้นก็จะ ดี แล้วหุ้นก็จะวิ่งขึ้นไปได้ โดยสถิติเนี่ยช่วงเลือกตั้งเนี่ยหุ้นก็บวก น่าจะบวกอยู่ประมาณสักรวมเป็นรัฐบาลด้วยอาจจะประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ จะเห็นว่าผมคิดว่าโหมดตรงนี้เนี่ยในการเข้าไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยถือว่าดีต่อตลาดหุ้นครับ
อืม
อืมอันนี้ถามคุณกัณฑราแล้วกันในฐานะผู้คร่ำวอดในวงการคือคำถามเนี่ยเราก็ถามนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาละนะก็มีคำตอบมีมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันไปแต่ด้วยประสบการณ์ของคุณกัณฑราคำถามเราคือจริงไหมที่ว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยคือมันก็ต้องมีการตะเตรียมเงินทุนสำหรับเนี่ยการ นะฮะดำเนินการเลือกตั้งตรงนี้เอ่อซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยถือเป็นหนึ่งในแหล่งเงินทุน อันนี้ที่เขาเขาที่เขาพูดพูดกันนะเอ่อเอ่อด้วยประสบการณ์จากสิ่งที่เห็นมันมันมีอยู่จริงไหมไอ้เรื่องพวกนี้ที่ว่าอาจจะต้องมีการเข้ามาปั๊มเงินในตลาดหุ้นเพื่อเอาไปใช้สำหรับการเลือกตั้ง
ก็คือเรื่องพวกนี้มันทุกทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเสียงเนี่ย มันมันก็คือต้องมีการโยกย้ายคนกลับมาคนกลับบ้านคนไปใช้จ่ายหรือต้องซื้อคาราบาวไม่ไม่งั้นหุ้นคาราบาวเด้งได้ นะครับมันก็เป็นเรื่องของการที่ต้องต้องมีต้องมีต้องมีต้องใช้แล้ว
เออ
อืม
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ผมถึงบอกว่าโหมดเนี้ยมันเลยทำให้ถ้าเป็นภาษาหน้าจอก็ refresh หน้าจอแล้วคุณบุรพาคุณสุภชัย
อืมเอา refresh เลย
นะครับ
อืม
ครับ
นะ refresh เลยครับตอนนี้หุ้นเนี่ยมีโอกาสถึงถึงทำว่าหุ้นตอนนี้
อืม
ความเสี่ยงทางการเมืองหมดไปเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของ การที่บอกว่าจะต้องมี กระสุนหรือต้องมีอะไรที่เตรียมไว้เพื่อการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเป็นเดินไปได้แล้วสามารถมีเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยปริยายครับ
อ่า
อืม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 นะครับครับเอ๊ะตรงนี้อีกอันหนึ่งที่คุณกัณฑราพูดถึงว่ามันมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งเนี่ยเออตลาดมองช่วงไหนฮะ
อืม โอเค
กลางปีหน้าได้ไหมหรือว่าปลายปีหน้าเลย
อ่ามันสส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นผมว่าก็คงมีหกเดือนเก้าเดือนไหมฮะ
หกเดือนถึงเก้าเดือนถูกป่ะฮะ
อืม
ต้องต้องดูก่อนว่าใครได้ด้วยนะต้องดูก่อนว่าใครได้เมื่อวานเมื่อวานหุ้นต้องช่วงเช้าบวก
อืม
ถูกไหมครับพอ
อืม
อืม
ช่วงบ่ายเปลี่ยนเปลี่ยนโปรปุ๊บ
อ่า
ลงลบ
อ่าอ่า
อืม
อ่ามีเปลี่ยนโปรช่วงบ่ายว่ายุบเลอะมันก็ต้องมาดูก่อนว่างั้นความเร็วมันอาจจะบวกลบกันสามเดือนตรงนี้ครับ
อ่า อืม
อ่
อ๋
แต่ต้องมีช่วงอย่างนี้
า
อ
มันก็ต้องมีหกเดือนเก้าเดือนนะครับซึ่งจะทำให้
อ่า
หุ้นเนี่ยผมว่าถ้าการเมืองมันเข้าสู่โหมดเลือกตั้งมันสิ่งที่สำคัญคือมันนิ่งอ่ะ
อืมอืม
คุณบุรพาคุณสุภชัย
ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองดัชนีเราเนี่ยที่ที่ตอนแรกๆหลุดจากเพื่อนไปเนี่ยเพราะว่าการเมืองนะ
อืม อืมอ่า
นะครับเพราะจะผมสังเกตชัดๆพอการเมืองพอถูกพอพอหยุดปฏิบัติหน้าที่หุ้นก็ขึ้นพอ คดีจบไปหุ้นก็ขึ้น
อืม
อืม
งั้นแปลว่าเป็นเรื่องการเมืองที่ที่ทำอย่างป่วนตลาดหุ้นอยู่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วเนี่ยผมคิดว่าพอการเมืองเงียบไปเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ตอนเนี้ยเรื่องเรื่องที่เป็นข่าวบวกๆเนี่ยที่มันรออยู่มันจะมาส่งผลทำให้
อืม
หุ้น ที่มีราคาถูกอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่กล้าซื้อเพราะมันมีความเสี่ยงบางอย่างทางการเมืองอยู่เราก็ไม่กล้าจะซื้อของอันนี้ขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ตอนนี้มันทำว่าเฮ้ยของถูกนี่หว่า
อืม
มันก็จะทำให้เป็นจุดโฟกัสมากขึ้นครับ
อืม
อืมอืมอืม
เอาล่ะถ้าดูตามหน้าเสือขนาดนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นทางการเมืองก็น่าจะเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะฮะต่อความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอ่อทีนี้เรียนถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปัจจัยพื้นฐานของแต่ละบริษัทของแต่ละหุ้นด้วยไหมในตลาด
ผมคิดว่าเกี่ยวคือตอนนี้อย่างที่บอกครับมันถูกอยู่แล้วคุณบุรพา
อืม
อืม
มีหลายๆหุ้นเนี่ยที่ราคาต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
รออยู่แล้ว
ครับ
นะครับที่ท่านซื้อไปประดับพอร์ตเนี่ยแต่อย่างที่บอกที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เกี่ยงราคาเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวมันมีอะไรเกี่ยวกับการเมืองมามันก็ถึงมันถึงลงไปเห็นอย่างที่เราเห็นคือพันสามเอ้ยโทษหนึ่งพันห้าสิบสาม
อืม
อืม
ที่เราเห็นกัน
อ๋อฮะฮะ
นะครับมันถูกเกี่ยงราคาไปถึงนั้นถึงสองสามครั้งถึงสองครั้งมันถึงเกิด double bottom
อืม
ครับครับฮะฮะแต่
นะครับแล้วพอความการเมืองมันปิดไปปุ๊บเนี่ยมันขึ้นขึ้นมาทันทีฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อ่า
ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีครับยังมีหุ้นอีกเยอะไม่ไม่ไม่ตกรถหรอกครับโอกาสที่หุ้นจะขึ้นโดยแรลลี่ไปเนี่ยในช่วงเนี้ยทั้งในเรื่องของดอกเบี้ยไทยจะลงดอกเบี้ยเทศจะลง
อืม
flow จะเข้าเนี่ยยังเป็นโอกาสได้ครับ
อืมอืมแต่แต่แต่ความหมายคือว่าการเมืองเนี่ยมันมีผลในเชิง sentiment อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วแต่อยากจะถามว่าการเมือง
ครับ
มันมีผลต่อปัจจัยพื้นฐานของแต่ละตัวหุ้นด้วยไหม เรื่องของผลประกอบการอะไรพวกนี้
ผมว่าผมผมว่าก็ก็มีส่วนเพราะนโยบายไง
อ๋อ
อืม
ถูกไหมถ้าเกิดนโยบายสมมติอะไรดีฮะอ่าพลังแสงอาทิตย์
เศรษฐกิจเศรษฐกิจใช่ไหม อืม อ่าโอเค
ก็อ่ากลุ่มไฟฟ้าก็จะดีอ่ะหรือหรือหรือจะเป็นเรื่องของอ่าดอกเบี้ยลงเร็วๆเลยอ่าอ่าสังหาก็จะดี
อืมอืม
อืม
นะครับหรือหรือบอกว่าตอบถึงฉันจะเป็นไม่นานอ่ะฉันจะปรับโครงสร้างประเทศเนี้ยเข้าไปทางด้านของ
อืม
เอ ไอ มากขึ้นไปทางด้านของ Data Center มากขึ้นไปทางด้าน
อืม
ทรายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงที่จะทำให้หุ้นที่เกี่ยวพันขึ้นได้เหมือนกันครับ
อ่าโอเคคือมันไปเชื่อมโยงใน
อื ม
อ่า
แง่ของยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจเอ่อที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยใช่ไหมทั้งเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของพลังงานสะอาดก็ดีใช่ไหมฮะหรือเรื่องรถไฟยี่สิบบาทตลอดสายก็ดีอะไรในลักษณะนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่มันก็จะกระตุ้นโดยโดยภาพรวมหรือเอ่อเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลในเรื่องของอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันดีต่อต่อพื้นฐานมากระตุ้นพื้นฐานซึ่งมันก็มีหลายๆหุ้นที่
อืม
list อยู่ในตลาดอยู่แล้วครับ
อ๋อฮะ
ซึ่งรออยู่แล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้เองหุ้นเหล่านี้ก็ยังถือว่าต่ำยังยังต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานอีกเยอะครับ
ครับ
ครับ
อืมอืมนะครับเอะมันมีเงื่อนไขโอเคละของโปรปกติมันมีโปรปกติกับโปรไฟไหม้โปรไฟไหม้คืออ่ะถ้าได้เลือกตั้งปุ๊บแล้วก็จะยุบสภากับอีกโปรโปรปกติก็คือสี่เดือนเอ่อคำถามคือถ้ามองว่าอ่ะถ้าสุดท้ายแล้วสี่เดือนเนี่ยเอ่อเป็นพรรครัฐบาลที่ไปได้แค่สี่เดือนเนี่ยการดำเนินนโยบายเนี่ยมัน มันเพียงพอไหมสำหรับในแง่ของการกระตุ้นระยะสั้นที่จะบิ้วเศรษฐกิจขึ้นมาในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ผมว่าไหวคือคือมันอาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่คำถามคุณคือถ้ากระตุ้นระยะสั้นเนี่ยผมว่าโอเค
อืม
นะครับอย่างน้อยๆกระตุ้นระยะสั้นคืออะไรอะช่วงปีใหม่ก็ให้คุณบุรพาคุณสุภชัยลดภาษี
อ่า
ซื้อของมากเท่าไหร่ก็ว่ากันไปมันก็ยังพอทำได้ในระยะสั้นๆครับ
ครับอืมก็คือมันอาจจะม
อ่าในเรื่องของกีระตุ้นเศรษฐกิจยังพอทำได้
อ่านะครับอันนี้คือระยะสั้นก็อาจจะเพราะ
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สั้นมากนะค
อืมุ
ณสุภชัยอย่าลืมว่า สี่เดือนบวกรักษาการกว่าจะเลือกตั้งใหม่อีกมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเกือบเล่นเป็นเก้าเดือนปีเหมือนกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เอ่อ
เออเออเออ
คือมันไม่ใช่สี่เดือน
นะครับแต่คือตอนนี้ตอนตรงตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับทั้งสองไอ้สามเดือนหรือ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 ยุบเลยเนี่ยมัน
ตรง
อือหือ
เป็นการช่วงชิงกันทางการเมืองมากกว่า
ๆอืม
อ่า อ่าช่วงชิง
อ่ามันเป็นช่วงช่วงชิงกันความได้เปรียบทางการเมืองมากกว่านะครับแต่เรื่องของของเศรษฐกิจนั้นก็ต้องมาดูครับสี่เดือนหกเดือนก็สามารถกระตุ้นได้ครับ
อ่า อือหือ อืมอืมอืม
อืมโอเคแต่ถ้ามองในแง่ว่าเอ๊ะประเทศไทยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วง high season ด้านการท่องเที่ยวเอ่อเทียบเอ่อโปรไฟไหม้กับโปรปกติเอ่อโปรปกติจะดีกว่าไหมเพราะอย่างน้อยยังมีรัฐบาลเอ่อที่มันขับเคลื่อนตรงนี้ไปในขณะที่ถ้าเป็นโปรไฟไหม้มันกลายเป็นว่ายุบวันนี้แล้วเดี๋ยวอ้าวกว่าจะได้จัดการเลือกตั้งกว่าจะนู่นนี่นั่นคือมันกลายเป็นสุญญากาศ
ครับครับ
ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ใช่ก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นได้ครับก็เป็นอย่างนั้นได้คือช่วงช่วงที่ที่ยุบไปเนี่ยมันเป็นลักษณะการแบบนี้เนี่ยมันก็ก็เรียกอะไรครับใครจะเข้ามาคุยด้วยล่ะใช่ไหม
อืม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 
อืมโอเคก็ก็มองหลายๆมุม
เพราะยังไม่รู้ว่าจะกลับมาแล้วคราวหน้ามันกลับมาแบบเลือกตั้งแบบว่าจำนวนสสด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
อีกหน่อยการกลับมาก็คือใครได้สสเยอะก็จัดตั้งรัฐบาล
ครับอืม
ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องมานั่งนั่งเก็งกันดูว่า พรรคไหนจะได้เยอะสุด
อืม
อืม
โอเค
ครับ
อ่าถามคุณกัณฑราอย่างนี้คือขณะนี้ก็มีหุ้นอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าอนุทินกรุ๊ปเอ่ออนุทินกรุ๊ปนี่ดูแล้วน่าสนใจไหมที่หุ้นที่จะมีสเตคอน
ครับ
เอส ที พี เอ็น ไอ มี พี ที จีเอ่ออะไรเหล่านี้
เออ
ดี โอ ดี อะไรประมาณเนี้ย
คือมันมันขึ้นไปแล้วดิคุณบุรพาผมก็เลยไม่อยากให้ให้เข้าไปตอนนี้
เออขึ้นมาแล้ว
อืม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 
อืมอืม
อ่ามันมันเด้งมันเด้งรับไปแล้วนะครับ
ครับอืม อ่าเพราะฉะนั้นถ้าดูนะตอนนี้ก็ดูเหมือนจะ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 เจอแรงขายมากกว่าถูกปะถ้าถ้าดูจากระยะสั้นๆเพราะมันขึ้นมารับไปแล้ว
อ่าจะ ใช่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 เกิดเกิดเกิดในเรื่องของคุณคำถามอะนะครับถ้าพวกกลุ่มเนี้ยอาจจะขึ้นไปแล้วอาจจะมีแรงขายออกมามากกว่างั้นเราไปไปไปดูดีกว่าไปไปกลับไปเก็งดูว่าคุณคุณหนูอนุทินชอบนโยบายอะไร
อืม
อ่
อืม
แล้วจะส่งผลอะไรจะดีกว่าครับ
า
อืม
กัญชาไหมฮะ
ใช่ สงสัยนะ
<laughs>
สงสัยนะ
สงสัยสงสัย
ตาผมบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 นะฮะเออนอกเหนือจากในในช่วงในช่วงระหว่างนี้ฮะคุณกัณฑราเออก็ก็แน่นอนแล้วก็รอความชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยในเชิงกลยุทธ์เนี่ยโอเคแหละว่าเอ๊ะมันจะจะเน้นไปยังไงดีฮะคือแบ่งพอร์ตอะแบ่งพอร์ตดีกว่าว่าช่วงนี้แบ่งยังไงดีฮะคุณกัณฑรา
อย่างนี้กลกลกลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าถ้าลงมาซื้อได้เพราะเรามองเป็น sideway up
อืม
นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกผมอาจจะคุยกับคุณสุภชัยบุรพาว่าลงมาอย่าเพิ่งซื้อมันยังไม่
ครับ
low ยังไม่ low เอาตลาดตอนนี้มันมันเครื่องแรกมันตอบได้คือมัน
อืม
low ไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วมันก็ยกยก low ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยแล้วมันเป็นลักษณะของ sideway ได้ต่อไปข้างหน้าคือ sideway up ฉะนั้นคำว่า
อืม
sideway up ก็คืออะไรท่านก็ตอนลงท่านก็ซื้อนะครับแล้วก็
อืม
ซื้อในหุ้นที่จะได้ผลเอาเอาง่ายๆถ้ามองแบบมองอะไรไม่ไม่ไม่ยากก็คือเทรนดอกเบี้ยเทรนเราเนี่ยเดี๋ยวประชุมกนง.ปีนี้อีกสองครั้งยังไงก็ลงสักครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับอืม
เทรนดอกเบี้ยโลกเฟดเนี่ยโหคุยกันเดี๋ยวนี้คุยกันหกครั้งแปดครั้งนะในอีกปีครึ่ง
อืม อืม
นะครับงั้นก็กลับมาดูว่าหุ้นตัวไหนที่ได้จากการที่แบบ
ครับ
ดอกเบี้ย เป็นแนวโน้มลดลงอย่างเช่นหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์อย่าง MTC อย่างเงี้ยนะครับเราให้ปัจจัยพื้นฐานห้าสิบหกอย่างเงี้ยเราก็หาจังหวะเข้าซื้อได้พวกหุ้นพวกนี้ก็มีผลต่อดอกเบี้ยขาลงหรือจะเป็นกราฟดีอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะต้นทุนทางด้านพลังงานลดลง
อืม
ดอกเบี้ยลดลง
อืม
นะครับพวกนี้แนวโน้มที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าเป็นภาพใหญ่ที่เรามองได้ชัดแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับกับทางทางรัฐด้วยผมก็เชื่อว่าทางรัฐเองก็จะมาหนุนเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าพลังงานสะอาดพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม อืมนะครับอีกส่วนหนึ่งครับมองในมุมมองของคุณกัณฑราเรื่องของฟันโฟลสักนิดหนึ่งฮะโอเคในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องของการเมืองเสถียรภาพทางการเมืองอะไรต่างๆตรงนี้อาจจะเป็นตัวกดดันในแง่ของฟันโฟลที่จะเข้ามาก็เข้ามาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเอ่อถ้าสมมุตินะว่าหลังจากมีการตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะรัฐบาลใครก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในแง่ของฟันโฟลเนี่ย จะเปลี่ยนความคิดหรือว่ามีโอกาสไหมที่จะมากเข้ามามากขึ้นในบ้านเรา
ผมว่าผมว่าอย่างนี้โฟลที่จะเข้าเนี่ยเรื่องแรกก่อนนะครับโฟลจะเข้าเนี่ยเพราะดอกเบี้ยแนวโน้มลงมากกว่า
อือฮึ อ๋อ
นะครับแต่ถ้าแต่ถ้ารัฐบาลเรายังไม่แข็งแรงคือยังเป็นรัฐบาลรักษาการโฟลเขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่เข้าก็ได้
เพราะเรื่องดอกเบี้ย อืม
แต่เมื่อเมื่อไหร่เข้ามาสู่เลือกตั้ง
ครับ
ยังไงซะพอดอกเบี้ยลงยังไงเขาก็ต้องถูกบีบให้มาตลาดเราบ้างนะครับแล้วเราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเรียบร้อยเนี่ยโฟลก็จะเข้ามาครับ
อือฮึ อืมอ๋อก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยแต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยรองมากกว่าปัจจัยเสริมถูกปะฮะ
ใช่ ครับครับหลักก็คือว่าแนวโน้มดอกเบี้ยของของเฟดครับแล้วก็ดอกเบี้ยของเราด้วยครับซึ่งซึ่งเราจะจบแนวโน้มดอกเบี้ยก่อนเพราะว่าเราเราลดไปก่อนแล้วแล้วก็ทางอเมริกาเพิ่งจะเริ่มเข้า
อืม
โครงการที่จะลดครับ
อืมอืมอืมนะครับครับอ่า
อืม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะฮะสำหรับวันนี้
ผมก็ตื่นเต้น <laughs> ผมก็ตื่นเต้นครับเพราะการเมืองไทยนี้มันโอ้โห
ตื่นเต้น
<laughs> วิเคราะห์ไม่ยากจริงๆ
เออ
อืมแล้วพอมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยตามธรรมชาติวิสัยของสังคมไทยตามบริบทเนี่ยคือมันก็มักจะเปลี่ยนแบบโอ้โหทั้งองคาพยพเลยนะคือมันก็ค่อนข้างที่จะเรื่องใหญ่พอสมควรถูกต้องไหมฮะคุณกัณฑรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับอย่างเช่นอย่างเช่นเขาเซ็นกันแล้วสองพรรคยังมีโปรออกมาอีกได้ด้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือไม่ได้คือ นี่คือการเมืองไทยครับสรุป
แหมมีคนคุยกันถึงขั้นว่าเอ๊ะมันจะมีพลิกของพลิกไหมอย่างเช่นอ่ะฝ้าของโปรไฟไหม้สมมติดึงเสียงฝั่งพรรคประชาชนกลับมาได้จริงๆแล้วเอาไปเอามากลายเป็นร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเลย
เออ
โอ้โหก็เป็นไปได้อีก
เป็นไปได้อีก
โอ้รถรถถังมาแน่เลยผมว่า
<laughs> เป็นไปได้ทั้งนั้นครับการเมืองครับครับเพราะคู่คู่ที่เพราะคู่ที่ผู้ที่จดเพิ่มเติมนี่ผู้ที่คู่ที่จดทะเบียนกันเนี่ย
ครับ
เซ็น เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยถ้าจำได้โอ้โหเมื่อก่อนนี่เรียกว่า
โอ้โห อ่า
อืม
ก็
ไม่ไม่ไม่เผาผีอ่ะผมว่านะ
อ่า
อืมคนละขั้วสุดโต่งเลยซ้ายขวา
โอ้โห ผมจำได้แม่น มันแรงอ่ะแต่ก็เป็นไปได้หมดครับ
เออ
<laughs> อะไรก็เป็นไปได้
อ้าวโอเคกราบขอบพระคุณครับคุณกัณฑราครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบขอบคุณรายการครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณกัณฑราลดาวัลย์ ณ อยุธยาจากฟินันเซียไซรัสครับ
อืมนะครับโดยสรุปแล้วนะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร สำหรับการเมืองคำนี้ยังใช้ได้ได้ตลอดกาลนะ
ใช้แล้วใช้อยู่และใช้ต่อไป
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> ใช้กันต่อไปนะครับ
ขำก็คือมันถึงจุดที่วันนี้ไปซีเรียสไปเครียดกับมันก็อาจจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
อืม อ่า
นะ เมื่อวานนี้ในวงสังสรรค์ในวงพูดคุยก็
ครับ
ล้อกันเล่นแหละถึงขั้นว่าเอ๊ะถ้า
อือฮึ
ฝั่งของพรรคประชาชน
ครับ
เอ่อพี่ๆเขา buy idea
อือฮึ
นะเอ่อฝั่งที่คลอดโปรไฟไหม้ออกมา
ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูถึงขั้นพลิกเกมเป็นลักษณะพลิกของพลิก
อืมเออเออเออ
ของพลิกสามตลบเนี่ย
ครับโอ้โห
นะไปจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเลย
อืม
ผมก็นั่งฟังไอเดียนี้อยู่
<laughs> โอ้โห
ก็ฟังจนผู้พูดเขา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  บรรยายจนจบเนี่ย
อ่าฮะ
นะผมก็พูดได้คำเดียวบอกพี่ รถถังจากลพบุรีจากสระบุรีเนี่ยมาแน่
มาแน่เคลียร์ถนนไว้เลยเคลียร์ถนนไว้เลย
ถ้ามันถึงขั้นนั้นนะ
เออ
หรือเอาเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นอย่าว่าแต่รถถังเลยถ้าเอากริปเพน
ครับ
<laughs> เอากริปเพนมา
<laughs> อ๋อ ครับ
มาบอมศูนย์รวมที่จุดใดจุดหนึ่ง
<laughs>
เออ
ครับ
ก็น่าจะเกิดขึ้นแหละ <laughs> ถ้ามันทำได้นะ
อืมอืมนะฮะ
เออก็ว่ากันไปนี่เป็นสีสันนะครับ
ครับ
ผมก็เข้าใจว่าคือด้วยเรื่องราวด้วยความเป็นไปที่มันเกิดขึ้นอยู่นี้เนี่ย
ครับ
มันก็ก่อให้เกิด ความรู้สึกนึกคิด
อือฮึ
นะแล้วก็แน่นอนคืออารมณ์ความรู้สึก ก็ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปมันมีทั้งผู้สนับสนุนผู้ต่อต้านผู้คัดค้าน
ครับ อืม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ครับ
นะและไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่มันก็โดยรวมเนี่ยมันก็ถือเป็นการบั่นทอน
อือฮึ
นะสภาพจิตใจความรู้สึก
อืม
ของทุกคนไม่ว่ามันจะออกมาด้านไหนอะ
อาๆใช่ๆ
ถูกไหมฮะและก็ท้ายที่สุดเนี่ยหากว่า นโยบายดีๆหากว่ามี
อือฮึ
สมมติมันอาจจะเพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้น
ครับ
นะไม่ได้ถูกสานต่อ
อืม
ตรงนี้สุดท้ายแล้วนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ด้วยความเคารพเลยมันก็คือผมมันคือพี่สุประชัยและก็คือท่านทั้งหลายที่จะเป็นผู้เสียประโยชน์
อืม
และตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ครับอืม
ใครจะทะเลาะกันจะหักหลังกันจะตีกัน
อือฮึ อา
นะ สุดท้ายแล้วก็เราทั้งนั้นแหละที่ต้องเป็นผู้รับกรรม
อาใช่
ถูกไหมฮะงั้นวันนี้ผมก็ว่าถ้าเป็นไปได้ให้ดีก็คือควรจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารนะแล้วก็แสดงความเห็นกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่จะนำพาให้องค์รวมของประเทศไทยเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้
ครับ อืม
นะฮะคือวันนี้ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ยังมีกินมีใช้ดีอยู่
ครับ
นะแต่มองภาพรวมมองไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย
อือฮึ
นะฮะที่วันนี้บริบทของโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
<coughs> ในอดีตประเทศเพื่อนบ้านเราหรือข้ามฟากไปถึงเวียดนาม
อือฮึ
นะก็ดูเขาอาจจะมีหลายๆด้าน
ครับ
ที่อาจจะมีเรียกว่าข้อเสียเปรียบเราอยู่แต่วันนี้เขาก็กลายมาเป็นคู่แข่ง
อืม อืม
นะฮะที่ก็ดูแล้ว อาจจะมีศักยภาพเหนือเราเสียอีก
เออๆๆนั่นน่ะใช่
ถูกไหมฮะมันก็ต้องดู <coughs> หลายๆมิติ
อา
นะจะไป <coughs> ยินดีชื่นใจว่าเฮ้ยเราเหนือกว่าทุกคนละแวกนี้มันไม่ใช่แล้วไง
อืม มันไม่ใช่แล้วเออ
ใช่ไหมฮะ
เออนะฮะเราตามเขาเสียมากกว่าด้วยซ้ำนะณขณะนี้นะครับ
ฮะโอเคประมาณนี้
ครับ